บริษัทอาร์มออุ้มเมอร์บรรลัยก่อสร้างเกมมิ่งวันนี้เนี่ยผมจะมาทำประตูล่องหนนะครับเพื่อแกล้งคนในแรงนั่นเองครับมาดูซิว่าจะมีใครติดกับดักเราหรือเปล่านะครับซึ่งผมเนี่ยจะขี่รถนะครับแล้วก็ไปวางปิดประตูนะครับแล้วก็ระเบิดทิ้งนะฮะบอกเลยครับว่ามันกระโดดเข้ายากมากๆครับมาดูซิว่าวันนี้ผมจะร่วงหรือจะรอดนะครับผมไปดูคลิปกันเลย สำหรับใครที่กำลังมองหาร้านเติมเกมเกี่ยวกับ Free Fire คุ้มเติมถูกแต่ได้เพชรเยอะๆร้านนี้เลยครับร้าน Mellotopup ครับเกี่ยวกับการเติมเกม Free Fire แล้วก็เกมอื่นๆอีกมากมายครับเพียงส่ง ยู ไอ ดี ก็สามารถเติมได้แบบง่ายๆเลยนะครับใครที่สนใจนะครับคลิกลิงก์แฟนเพจใต้คลิปนี้หรือใครสะดวกทางไลน์ครับก็สามารถแอดไลน์ไปได้เลยแอด Mellotopup นะครับอย่าลืมใส่แอดด้วยนะครับร้านเขานะครับเติมไวเติมถูกปลอดภัย ร้อยเปอร์เซ็นต์ ต้อง Mellotopup นะครับผมไม่มีการโกงการเกมแน่นอนนะครับผมสบายใจได้ครับมาครับทุกคนครับตอนนี้เนี่ยผมกับอาร์มนะครับก็อยู่ในเกมเป็นที่เรียบร้อยแล้วนะซึ่งวันนี้เนี่ยผมก็จะมาทำคอนเทนต์สร้างประตูครับตามชื่อคลิปกันเลยนะครับมาดูซิว่าจะร่วงหรือจะรอดนะลุยกันเลยสายการบิน airline ถึงเครื่องจะส่ายแต่คุณไม่ตายเพียงลำพังแน่นอนบอกไว้ก่อนแค่นั้นแหละเอ้าอาร์มไม่พูดอ่ะโหอาร์มแอปใส่กล้องอะครับดูดี แอปใส่กล้องทำเป็นไม่พูดโอ้ย
จะให้พูดอะไรอ่ะ
ไม่ไหวเลยว่าเดี๋ยวเราไปหารถฝั่งโพชิโนะน้องชายเนาะ
จะให้พูดอะไร ไม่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 
วันนี้ผมบอกเลยว่าผมจะทำประตูนะครับหลังจากคลิปที่แบบว่าสมัยก่อนเนี่ยเราทำไม่สำเร็จนะฮะวันนี้เราจะมาทำแบบสำเร็จเลยเวลาใครจะขึ้นชาร์จเรานี่คือขึ้นไม่ได้เว้ยทุกคนประมาณนั้นนะฮะแรงตกคือช่างมันครับไม่ได้สนนะ ระดับพี่เมอร์ตัวตึงแล้วชิบหายแล้วรถก็ไม่มีสักคันตรงนี้เฮ้ยมีอยู่คันนึงรถอะไรปะรถอะไรอะน้องชาย เฮ้ยมอไซค์ถุยไม่ใช่ละอะไรกันเนี่ย
โอ้โหรถอะไรเนี่ยโอ้
<laughs> ไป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  เราต้องหารถนะน้องชายจริงคือถ้าไม่มีรถนี่คือจบนะเอาจริงนะ
นี่ไงรถ
ไม่ใช่นี่มันคนละรถ
เอา
รถดีปะล่ะ
รถสตรอเบอรี่
ถุยตลกละตลกไหมเฮ้ยมีคนมีคน
ตลก
มันมีมอไซค์อยู่คันล่าง
ยิงดิ
มันจะเอาของพี่มันจะเอาของพี่เอ้ย
ยิงเลยยิงเลยยิงเลย
มันเอารถไปแล้วน้องไม
เอ้ยเอ้ยหลังเข้าหลังเข้าเอ้ยเอ้ยเอ้ย
่
เอ้ยหลังหลังเอ้ยเอ้ย เอาตาย
อุ้ยหัวแตก เออ หัวแตกน้อง เจ็บแล้วเจ็บแล้ว
ว่าเล่นเกมเก่ง
เห็นมันปะมันเจ็บแล้วอ่ะมันเข้าหัวแล้วเม็ดเดียวก็ร่วงนะ เอาเร็วเลย เออรถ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 เข้ารถเข้า
มอไซค์โอเค
ดันตัวล่างก่อน สวยมันเหลือตัวเดียวตัวเดียวตัวเดียวอาร์มมันมันไม่มียามันไม่มียา ขี่ชาร์จมันน้องสวยอาร์มสวย สวยสวยสวยอาร์มสวยตามมันเออ เออ น้องผมน้องผม เย็นคนตึงอาร์มมาไปดึงพี่ก่อนน้องเร็วๆเดี๋ยวอาร์มไปอยู่ด้านในก็ได้เดี๋ยวพี่อยู่ด้านนอกเว้ย
ไปอยู่ทำไมข้างใน
ไม่คือถ้าอาร์มไปอยู่ด้านในใช่ไหมสมมุติว่าพี่ตายไงแล้วอาร์มแบบจะได้แบบดักฆ่าคนไงเดี๋ยวพี่จะแบบล่อๆไปยิงคนมาให้ไงอะไรประมาณนี้อ่ะแล้วพี่ก็จะดูอาร์ม
อ๋อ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 โอเค
โอ้ ก็ต้องดูความสำเร็จประตูของเราหน่อยน้องเดี๋ยวเดี๋ยวขึ้นยังไงก่อน
ไป
โอ้ขี่ยากจัดเลย
รอยิงรถละรอยิงรถอะ
เฮ้ยเดี๋ยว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 ไม่ใช่ตรงนี้เอ้ามันเข้ายังไงก่อนเนี่ยกูจะเข้าได้แต่ละอัน
ขี่รถ ขี่รถขี่รถ ขี่รถขี่รถ
ตึ๊บ เออมาแล้วมาแล้วอาร์มสวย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 ไฮไลท์ไฮไลท์ มาแล้วประตูของเราปึ๊บ รอบก่อนเราทำประมาณไหนนะพี่ก็ลืมละ ตรงนี้ปะ
เข้ามาตรงเนี้ย
ตึ๊บ นี่ปะ เอ้ยเดี๋ยวเดี๋ยวเดี๋ยว พี่ว่าเออ
เขาได้
เข้าได้ปะ เดี๋ยวพี่กดออกก่อน
ยังไงมันมันพี่ลองพี่ลองเนี่ยนั่งนั่งตรงเนี้ยพี่ขึ้นมาย่องตรงเนี้ย ขอบประตูอะ เออ
ไหนอย่างน้อยมันก็เข้ายากอ่ะแบบเวลาไปล่อคนมาดูนะ
เนี่ยเนี่ยเนี่ยขอบเนี้ย
<laughs>
เพื่ออะไรเนี่ย
เดี๋ยวเดี๋ยวเดี๋ยวเอาใหม่เอาใหม่ เดี๋ยวพี่เอาจริงละ ไม่ได้
เห็นไหม เอ้าไม่ได้เหรอ
เออไม่ได้เนี่ยสำเร็จแล้วเนี่ย
หมอบดิพี่หมอบเลยพี่หมอบเลย
อ่ะพี่ยิงพังแล้วเดี๋ยวพี่ไปล่อคนให้ มาฮะประตูอันแรกของเราสำเร็จแล้วครับทุกคนฮะโอ้โห ระเบิดเย้โคตรเท่เดี๋ยวลองก่อนเดี๋ยวลองก่อนว่าถ้าแบบว่ารถมันระเบิดเนี่ยมันจะเข้าได้หรือเปล่า เออ
<laughs> What the
<laughs> รถไม่ระเบิดตอนแรกก็ดีอยู่เลยโอ้ตาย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 
ไม่ไม่ตรงเนี้ยมันเห็นไหมมันใหญ่เกินไปอ่ะมันเข้าได้ตรง
เออใช่ใช่ตรงนี้มันเลยเข้าได้ถ้าแบบว่ามาติดติดกันเนี่ยมันจะได้ไม่เป็นไรไม่เป็นไรเดี๋ยวเดี๋ยวพี่ลองก่อนเดี๋ยวพี่ไปล่อคนมาให้
เอ้ยแต่ถ้าเกิดเขา
หรือว่าต้องไปทำแรงแพท อุ้ยแรงนี้แหละมันตึงดีอ่ะ
ใช่ใช่
เฮ้ยมาแล้วมาแล้วด้านหน้าพี่
โอ้โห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 
เอาชิบหายไม่มีไอวอลเฮ้ยอาร์มยิงล่อไปอาร์ม ยิงล่อมาเร็วเออล่อมันมาตรงนี้สวยน้องชาย ล่อไปล่อไปมันซ้ำพี่เหรอวะไม่ซ้ำว่ะซ้ำเถอะ เพื่อนซ้ำเถอะเร็วๆซ้ำซ้ำเฮ้ยตีตึงตีตึงกล้ามทองน้องชาย
เห็นแล้วเห็นแล้วเห็นแล้วพี่
เฮ้ยมันไปแล้วมันไปหาเองละเฮ้ยอาร์มไปล่อฝั่งนู้นนะอาร์มเชื่อพี่ไปล่อฝั่งนู้น เฮ้ยอาร์มไปล่อฝั่งนู้นอาร์มเออ ไปดักประตูไปดักประตูน้องชายไปดักประตูมันเข้าไม่ได้มันเข้าไม่ได้เชื่อพี่เออ เห็นปะ
อะไรน่าอะไรน่าอะไรน่า
<laughs> นะ เข้าไม่ได้เออ
อะไรน่า อะไรน่า
<laughs> เข้าไม่ได้ได้ได้งงงงเฮ้ยอาร์มเอามันสองสี่ไฮไลท์โอ้ยไอ้บอลไม่ตีเลยน้อง อย่าแพ้อย่าแพ้สาวไม่นั่งเฉียงตู้ปาดไปเออ
เออ
เฮ้ยแต่ก็ถือว่าสำเร็จนะประตูของเรานะ
เมื่อกี้กระโดดตก
ได้นะ
เข้ามาไม่ได้
เออมันเข้าไม่ได้จริงเมื่อกี้เนี่ย พี่อะต้องถามตัวเองหู ชุดเหมือนในตัวเมื่อกี้เลย
ไปชุดเหมือนชุดเมื่อกี้เลยอ่ะ
มันเพื่อนเดียวกันปะเนี่ย
<laughs> คิดเหมือนกันเลย
<laughs> ตัวเดิมปะเนี่ยมันตามมาหลอกหลอนพวกเราเนี่ยตัวเนี้ยเอาจริง
อี หลอน
เฮ้ยพี่ได้แม็กเกตเดี๋ยวพี่ชาร์จมันก่อน
หลอน ได้ไหมเกียรติเหมือนกัน
เนี่ยมันอยู่กับพี่เนี่ย วิได้มอไซค์หรอน้องชาย
ไม่ใช่พี่รถ
เฮ้ย มันลงไปแล้วอามันลงไปแล้ว มันเป็นลิงคิงคองเจ็บมากเจ็บมากพี่ยิงไปประมาณสองร้อยกว่านัดเฮ้ยมันขี่รถเราหนี
เออเออเออ รถผม
มันขี่รถหนีอาร์ม
ผมนั่งกับมันอ่ะ
เอามันลงดิเฮ้ยหัวแตก
<laughs>
ก็ว่ายุนไปไหนโอ้ อันนี้เล่นในคอมนะครับก็อาจจะกากนิดนึงนะครับทุกคนนะฮะขออภัยด้วย
ผม
มามาน้องชายตรงนี้
ผมว่าโรงเรียนต้องมี
อุ้ยนี่ไงกล่องศพเต็มเลยบ้านลงมาเนี่ย
มีชัวร์มีชัวร์โรงพยาบาลอ่ะ
อุ้ย ชิบหายละ เหมือนมาอยู่ด้านบนเลยน้องชายเอ้ย
ดิฟมาแล้ว
เดี๋ยวพี่เอาระเบิดปึ๊บไปก่อน ไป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 ขึ้นมาขึ้นมา ขึ้นชาร์จมันเลยดีกว่าน้องชาย
เอ้ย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 พี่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 บ้านแอลบ้านแอล
มันยังมีตัวเหรอขี่เข้ามาขี่เข้ามาเดี๋ยวพี่ปิดประตูให้
อู้ไปแล้วเบย
เอาแบบนี้ป่ะน้องชาย
เอาดาวเอาเฮ้ยดาวเฉย
วิอาม อามแบบนี้ได้ป่ะน้องชายดูหน่อย
อะ นี่มีตัวข้างในบ้านพี่อ่ะ
เอาใช่เหรอเอา
ใช่
เอานี่ไง อุ้ยมันหนาวแล้วอามอามมายิงรถให้พังก่อนอามอย่าให้มันเข้ามาอาม อาม มายิงรถให้พังก่อน
มันอยู่ไหนก่อน
มันอยู่ด้านล่างเนี่ยอาม เอ้าไปไหนแล้วอ่ะเห็นไหมปะเออ โอ้โหตายเลยว่ะน้องชายเอ้ยพี่นึกว่าอยู่บนบ้านนะเนี่ย ตัวเดียวตัวเดียวอามอย่าให้เสียชื่อ คอยไปดึงคอยไปดึง มันขึ้นไม่ได้มันขึ้นไม่ได้ด้านบนมันขึ้นไม่ได้มันมีประตูอยู่น้องชายไม่ฆ่ามันเร็วยิงมันมันขึ้นไม่ได้ <laughs> นี่ไง
พี่คนที่
ประตู
เออเออประตูวิเศษ
แผนซ้อนแผนซ้อนไอคิวไอคิวไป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 ดึงพี่หน่อยน้องชาย
สองร้อยไอคิว
ต้องขี่เข้าฝั่งนู้นเออฝั่งนี้ละทีมทีมเลยนะเอาแบบเร็วๆเลยไปถอยหลังแล้วก็มาแต่ไกลวะ พึบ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  ดู step อาร์ม step ไปเร็วๆปึ๊บ
อ้าว
ไม่ได้ใช่ปะ
รถติด
เนี่ยมันติดนี้อ่ะ
ผมเข้านิดเดียวเองติดเลย
เดี๋ยวพี่ไปหารถมาเดี๋ยวพี่จะชนมันเข้าไป มารถบิ๊กฟุตแบบขี่ชนไปเลย มาแน่นอนรอบเนี้ย พี่ชนแบบชนตูดให้มันเข้าไปอ่ะ ไม่เข้าใช่ไหม อืม
เหรอ
ไม่เข้าสักทีเดี๋ยวเจอ
ไม่เข้าสักทีไม่ดีขึ้นเลย
เดี๋ยวนะ <laughs> เออไม่เข้าสักทีไม่ดีขึ้นเลยพวกเนี้ย อ่ะขี่ให้ที ตรงนี้นะแบบเน้นๆเลยนะพี่ขอแบบเน้นๆเลยนะ เอาละจังหวะนี้อาร์มยังไง บึ้ม เอาละ อูเบอร์อาร์มยังไงบึ้มฮึบเรียบร้อยเข้ามาแล้วใช่ปะ เออเข้ามาแล้ว แล้วมันจะเข้าไงต่อตรงนี้ อุ้ยได้แล้วอาร์ม ได้เฉยป่ะ อุ้ยได้แล้ว โอ้ไอ้นี่คือยากสุดๆเลยอ่ะตั้งแต่ทำมา ปึ๊บ เออ สไตล์เดิมเลยนี้แหละ อ่ะ เฮ้ยอันนี้ออกไม่ได้เลยสวยสวยสวย
แต่เข้าได้
เฮ้ยมีตัวมีตัวมีตัว
เข้ามา
ยิงล่อยิงล่อ ล่อกันล่อกันได้ เออล่อมันล่อมันมีตัวมาพอดีเลย ด้านล่างด้านล่างเรา พี่ได้ยินเสียงเดินเมื่อกี้
เข้ามาแล้ว
ออกไปไหนอ่ะ
มันติดรถมันติดรถมันติดรถ
ใช่หรอ เฮ้ยนี่ไงนี่ไงออกมาออกมาเร็ว
มันติด
เล่นระเบิดใส่เราอ่ะ ขึ้นมาปะ มาดิมาดิ <laughs> รอเสิร์ฟอยู่เนี่ยรอเสิร์ฟอยู่เนี่ย เออเฮ้ยอาร์มไปรอดมาแล้วก็แบบว่ากระโดดเข้ามานะ
ไม่ได้
เออมันโดนฝั่งนี้มันโดนฝั่งนี้ยื้ออยู่สวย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  ประตูเราก็จะสำเร็จแล้วนะครับตรงนี้ฮะนี่ใครก็ขึ้นชาร์จไม่ได้นะ
เข้าไม่ได้
ผมบอกเลยว่าถ้าหลบระเบิดคือแบบมันขึ้นชาร์จไม่ได้นะฮะและประเด็นคือเราก็หนียากด้วยน้องน้องชายเนาะเอ้ยมันถอยแล้ววะ
เข้าไม่ได้ แต่ตรงถ้ากูขึ้นต้องเสียเวลาต้องเสียเวลาคานอะต้องเสียเวลาหมอบย่อ
มันถอยแล้วมันถอยแล้ว โคโน่แล้วหนึ่ง อุ้ย
อุ้ย
สไนว่าเกือบหัวแตกตัวนี้ตึงนะ น่าจะแกนมาสเตอร์
ที่จะบ้านแอลนะ อุ้ย
จริงๆ
ขาเก้าแปด
เฮ้ยหรือพี่จะแบบว่าแกล้งให้ตัวเองดาวแล้วให้มันขึ้นมาชุบปะ
เข้ามาแล้วพี่มันเข้ามาแล้วมันเข้ามาแล้ว
เอาชิบหายแล้ว
พี่ตึงด้วย
อุ้ยพี่กระโดดไม่ได้อามแป๊บนึงเอาพี่ตกชิบหายแล้วอาม อุ้ยอุ้ยอุ้ยเอา
อุ้ย
แป๊บนึงนะ
เข้ามาเร็ว
อุ้ยพี่ก็เข้าไม่ได้อาม
เข้าอีกทางนึงขยับนิดนึง
เอ้ยพี่เข้าได้แล้วพี่เข้าได้แล้วพี่เข้าได้แล้ว <laughs> ประตูแม่งเอ
ลงจะเข้ายังไง้
ยเออดูดูดูมันเออ
เอาเอาเอาเข้าไม่ได้เอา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 
เออ เออ พี่ว่าพอถึงนะ ประตูเรา
เลิกถามเลย
<laughs> อุ้มเมอร์กับอาร์มอบรรลัยก่อสร้างเกมมิ่งจบแค่นี้นะครับทุกคน <laughs> แม่งเอ้ยมันเข้าได้เอ้ยทำไมเมื่อกี้พี่กระโดดเข้าไม่ได้วะ